ครับ อย่างที่กล่าวมานะครับว่า เมืองทุ่งยั้งวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งนั้น มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี แต่พระยาลิไทย ได้นำพระบรมอัฐิหรือพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานไว้ให้ คนได้สักการะบูชาเพราะว่าเมืองทุ่งยั้งเป็นเมืองหน้าด่านของสุโขทัยเพราะฉะนั้นเมืองนี้จึงเป็นเมืองสำคัญอีกเมืองหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่ทั้ง เป็นเมืองเป็นป้อมปราการของสุโขทัยและ เมื่อมีผู้คนมาอยู่มีเจ้าเมืองก็ต้องมีวัด พระบรมธาตุทุ่งยั้งแห่งนี้ซึ่งวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งแห่งนี้ได้ บูรณะกันมาเรื่อยๆ สมัย กรุงสุโขทัยมาต่อที่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย พระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระยาตากที่มาปราบ ก๊ก เจ้าพระฝางที่เมืองสว่างคบุรี ก็เมื่อปราบก๊กเจ้าพระฝางเสร็จก็มา สังคายนาพระไตรปิฎกที่วัดพระบรมธาตุแห่งนี้ด้วย ได้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกด้วยแล้วมีคนเล่าว่าพระเจ้าตากนั้นได้พาทหารมาล้างดาบกันที่ วิหารบรมธาตุแห่งนี้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องเล่ามา ต่อมา ในสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อกรุงธนบุรีเป็นราชธานีใหม่ของประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการบูรณะโดย พระเจ้าตากสินมหาราชได้ เผยแผ่ได้นำ พระสังฆาธิการทั้งหลายก็มาเพื่อที่จะมาสังคายนาพระไตรปิฎก อยู่ที่นี่ตลอดนะครับโดยให้ความสำคัญกับเมืองทุ่งยั้งมาตลอดวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งมาตลอดแล้วจนกระทั่งสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็เช่นเดียวกันจะสังเกตว่าในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั้นได้มีการบูรณะ ต่อมาเรื่อยๆนะครับอย่างที่ได้เล่ากันไปแล้วว่ามีพระบรมธาตุเจดีย์นั้น พังมาหลายต่อหลายครั้งแล้วก็มีการซ่อมบูรณะกันจนกระทั่ง เห็นว่า ทุ่งยั้ง พระบรมธาตุทุ่งยั้งนั้นเป็นปูชนียสถานสำคัญแล้วก็ให้รู้ว่า สมัยรัตนโกสินทร์ ไม่ว่าจะเป็นสมัยรัชกาลที่2พุทธเลิศล่านภาลัยในสมัยรัชกาลที่4ที่5ก็ได้มีพระราชทาน พระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุอีกครั้งหนึ่งโดยจาก เมือง จากประเทศอินเดียนะครับได้นำจากประเทศอินเดียซึ่งฝรั่งคนหนึ่งได้พบ ซึ่ง จำชื่อไม่ได้ว่าฝรั่งคนนี้ได้ไปพบ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ส่งมาให้ประเทศไทยเพื่อที่จะให้บรรจุในพระบรมธาตุ3แห่งด้วยกันคือ ที่วัดพระสมุทรเจดีย์ ที่พระบรมบรรพตแล้วก็ที่พระบรมธาตุทุ่งยั้งซึ่งก็สรุปว่า ในวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งแห่งนี้ จะมีพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกบรรจุไว้หลายยุคหลายสมัยตั้งแต่สุโขทัยจนถึงสมัย กรุง รัตนโกสินทร์ครับ